เคล็ดลับครัวที่คุณแม่หลายคนไม่รู้ หนึ่ง ต้นหอมหั่นฝอยอย่างรวดเร็ว ทำแบบนี้ด้วยส้อม ต้มหอมหั่นฝอยก็พร้อมแล้ว สอง ดูกุ้งไปเส้นกุ้ง ตัดและดึงออก วิธีที่เร็วและง่ายที่สุด สาม จะทำอย่างไรถ้ามือร้อนหลังหั่นพริก คุณสามารถเทน้ำส้มสายชูลงบนผ้าขนหนู แล้วเช็ดบนมือของคุณ ล้างมือด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง และจะหายร้อนมือทันที สี่ วิธีแยกหัวและหางอย่างรวดเร็วหลังจากล้างตะเกียบ หาเคาน์เตอร์ ใช้ตะเกียบดันเบาๆ สะดวกที่จะแยกหัวและหางอย่างรวดเร็ว ห้า วิธีหั่นหัวหอมโดยไม่ทำให้ตาร้อน ผ่าครึ่งก่อน แช่ในน้ำเป็นเวลา สอง นาทีโดยคว่ำหน้าลง พอหมดเวลาก็ตัดน้ำเลย หัวหอมที่แช่ ตัดแล้วไม่แสบตาเลย หก การปอกมันเทศ บางคนมักมีอาการแพ้ เอาตะเกียบเสียบหลังมันเทศได้เลย ปอกแบบนี้เร็ว ไม่กลัวคันมือ เจ็ด วิธีแยกไข่ขาว เตรียมกระเทียมหนึ่งกลีบ ถูไม่กี่ครั้ง ไข่ขาว ไข่แดง แยกง่าย แปด วิธีแกะถุงข้าวสารอย่างรวดเร็ว ด้านหนึ่งของได้เย็บเป็นด้ายเดี่ยว ด้านหนึ่งเป็นเส้นตรงหลายเส้น ระวังด้านนี้ของเส้นเดียวเข้าหาตัวเอง ทางขวามือเราตัดสาย เราดึงเส้นคู่แล้วเราจะเปิดทันทีที่เราดึงด้านนี้ เก้า ใส่ทิชชู่ในชาม เพิ่มเบกกิ้งโซดา เติมน้ำ ใส่ถั่วเขียวที่แช่ไว้ ใส่ถุงพลาสติก หลังจาก สามถึงห้า วันถั่วเขียวจะกลายเป็นถั่วงอก